สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูกุนเชียงที่ผมทำไว้นะครับ เข้าวันที่3แล้วก็เริ่มแข็งดีแล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปซีลนะครับผม ซีลแล้วก็เก็บไว้ทอดกินทีละแท่งละแท่งนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมเริ่มตึงเขาจะตึงเหี่ยวมาหน่อยละเริ่มแข็งนะครับตากถึง3วันนะครับผม บางคนก็4วันก็แล้วแต่นะครับแต่ผมก็เอาขนาดนี้ครับก็จะไปซีลแพ็คใส่ถุงไว้เลยนะครับผม สุดยอด ต่อไปนะครับเราบรรจุเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มซีลกันเลยนะครับผม โดนแล้ว นี่ครับ เราต้องกดมันหน่อยนะฮะ บางทีเครื่องก็ อย่างว่าแหละ ของสั่ง Lazada ก็ไม่ได้แข็งแรงมากมายพอใช้ได้นะครับ แป๊บหนึ่ง สีนี้เราก็เก็บไว้กินได้หลายวันนะครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ครับผม ค่อยออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผม แน่นๆเลยครับผม เรียบร้อยครับ